เปิดตัวมาถึงหน้าเนยยังไม่แต่งนะคะนี่มาแล้วโชว์คอนเทนต์แล้วเอาอะไร
เราจะบีบ brief ทุกคนนะคะ
ถ่ายแบบหลายมุมเหมือนแบบมุมกดมุมมุมโดรนมุมอะไรอย่างนี้หน่อย แล้วก็กดสองบ้างซูมบ้างแบบให้ความแบบแฟร์ๆแต่ยังชุดไทย
เออ เออ มองหน้ากันไป
สวยมากวันนี้แสงเป็นใจสุด
ไม่ มันต้องมีตอนที่หยอด ยี่สิบ บาทด้วยแม่งจะหามาก
ๆยี่สิบทำบุญยี่สิบ
แล้วทำบุญแบบพร้อมกันด้วยนะ ซื้อลอตเตอรี่ต่อ
ไปให้ถึงล้าน sub ฝากกด Subscribe ให้พาวหน่อยนะคะ มาละมาละทุกคนอยู่กับพาวในช่อง prawfar_kk นะคะ ชั่วโมงหาทำวันนี้เราก็ต้องแบบทำ activity อะไรใด ๆ บ้างนะคะ วันนี้ก็คือจะมา นี่ทุกคนเห็นข้างหลังปะเฮ้ย มีชุดไทยละหนึ่ง เราจะมาทำคอนเทนต์ใส่ชุดไทยนะคะ วันนี้เราก็เต้นเพลง Bangkok City ของพี่กระแต มาดูกันว่าพาจะถ่ายทำภารกิจเนี้ยสำเร็จหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าเรามีเพื่อนมาด้วย นั่นก็คือคุณแพตตี้นั่นเองทุกคน ซึ่งแพตตี้ save มาประมาณล้านคอนเทนต์ที่เราจะหาทำในวันนี้ไม่ใช่แค่ชุดไทยบอกเลยว่า สถานที่เอ่ยใดโดยรอบแถวนี้เราจะไปเยือนนะคะเออแต่ว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างทุกคนรอชมคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่อื่นใดก็คือเจอคุณหญิงแล้วค่ะ คุณเบอร์รี่หญิงมาอุ้ย
เวลานัดกันไม่ได้นัดเลย
เธอเขา
แล้วก็หุ่นดี
คุณแม่ลูกหนึ่ง ฉันก็ลูกหนึ่งแต่พุงฉันยังดื่มอยู่ ต้องมาขอเคล็ดลับคุณเบอร์รี่หญิงละ
เคล็ดลับเหรอคะเคล็ดลับอะไรอ่ะส่วนใหญ่แบบออกกำลังกายแหละ
ตอนนี้ก็คือยังออกกำลังกายอยู่
ออกกำลังกายอยู่จริง
ความจริงนี่ก็คือเข้า
ดูดีแล้วแบบผอมจนแบบว่าพี่หมอบอกว่าอะไรวะบอกว่าโปรตีนหายหมดแล้วอะ เออไม่ทำงานเยอะด้วยแหละ พอทำงานเยอะมันไม่มีมันมีมันแบบไม่มีเวลากินข้าว
เฮ้ย
อันนี้
อยากมีบทนี้บ้างว่ะ
จริงแล้วก็คือบางทีแบบทำงานอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบว่า สิบเอ็ดโมงใช่ป่ะยันเย็นเงี้ยเราก็กินข้าวแค่มื้อเดียว
แรงมากไม่หิว
อันนี้คือเรื่องไม่หิวกินกาแฟดำทุกเช้าไง
ว้าย
อันนี้คือเคล็ดลับจริงเนี่ยเปื่อยไตแล้วแล้วพอตกเย็นใช่ไหมกินมื้อนึงแล้วคือมันได้เวลานอนแล้วอ่ะมันก็ต้องนอน
พูดไปเหอะทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราหิวค่ะ เออไปแล้วเหรอ เปิดตัวมาถึงหน้าเนยยังไม่แต่งนะคะนี่มาแล้วโชว์คอนเทนต์แล้วเอาอะไร อ๋อที่แค่ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ โอเค ไป เริ่ม มาค่ะ เริ่มเริ่มแต่งหน้าแหละ reference คือพอเห็นแล้วเขาจะแต่งสไตล์แบบโตอิน มีตาสองชั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้านี้กับหน้าตอนที่เสร็จจะออกมาเป็นยังไง นี่ล่ะงานผิวที่ถูกต้องทุกคน นี่จ้าวันนี้พอใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นผิวขาวอมชมพู cushion พราวฟ้าโซจึงทุกคนกดได้เลย เดี๋ยวถ้ามีขึ้นมานี้คือของแท้แน่นอนส่งตรงจากบริษัทนะคะ ชั่วโมงหนึ่งทุกคนแต่งหน้าทำผมชั่วโมงหนึ่งลุคนี้นะคะโตอิน นี่ก็คือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยคือเขามีให้หมดทุกอย่างแล้ว แต่ว่าถ้าจะพกมาก็นี่ค่ะหนึ่งแท่ง เข้าเลยทุกคนวันนี้เราใช้สีเบอร์ศูนย์ห้านะคะ สีแดง นี่แหละ ไปเปลี่ยนชุด คือเลือกชุดมาจากบ้านแล้ว ถ้าไม่ถูกใจก็คือ
เลือกใหม่ได้
เลือกใหม่ได้
อ่ะเดี๋ยวพา
เยอะมากเธอ
ไป เราไปเดินด้วยกันหน่อยสิมีอะไรบ้าง
นี่แอบดูชุดคุณเบอร์รี่สิคะ เอ้า เมื่อกี้สีฟ้าปะ
สีเงิน
แล้วเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
ทำไมอ่ะ
ถ่ายมาเสร็จแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
ชุดสองแล้วเหรอ
เราเล่นชุดแรกเนี่ยแหละยังไม่ออกจากร้านเลยเนี่ย
สวยชุดสีนี้ดูแบบขับผิวอ่ะ
เออใช่ไหม
อืม นี่ไม่เคยเห็นร้านแบบนี้ที่ประเทศไทยนะ คือเคยไป เคยไปอะไรอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นนะ ทรงผมวันนี้ฉันคือ feel feel ญี่ปุ่นอยู่เด้อ
อ๋อที่ใส่ชุดกิโมโน
ใช่
เออที่มันมีแบบแนวนี้เยอะ
ที่พี่โพสต์ขึ้นไปด้วยอ่ะตอน
จริง แล้วอันนี้คือ
ใช่ญี่ปุ่นแบบ
ครั้งแรกเลยที่มาได้ใส่แบบชุดประจำชาติไทยก็คือชุดไทยที่ประเทศไทยและใช่
วันนี้มากับเพื่อน ครั้งแรกเหรอ จริงเหรออ๋อข้าวเคยทำเคยใส่
แต่ไม่เคยมาร้านอะไรแบบนี้
มาร้านแบบนี้
นี่คือครั้งแรกค่ะ เออเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ
หนาวหนาว มาป่ะป่ะ
ไป แปลกตามากปกติฉันจะมาลุค fierce ๆใช่ปะวันนี้สายหวาน
เออสีสวยสีสบายเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เปลี่ยนสีสบายใช่ไหม
สีนี้แหละใช่
ที่เราเลือกตอนแรกเลยเหรอ
สวยไหมคุณตากล้อง
กระเป๋านี่มีให้นะคะของเราเต็มละ เฮ้ย ได้ปะ มาแล้วอยู่บนรถแล้วอันบีฟสิคะ
อ่าเราจะบี บรีฟทุกคนนะคะสำหรับ location แรกที่เราไปกันนะคะ ก็คือตรงศาลหลักเมืองนะคะ เดี๋ยวให้คุณตากล้องจะอยู่ฝั่งศาลหลักเมือง แล้วเราก็จะไปอยู่ฝั่งวัดพระแก้ว แล้วก็เดินมา
โดยตากล้องเขาจะถ่ายแบบหลายมุมเหมือนแบบมุมกดมุมมุมโดรนมุมอะไรอย่างงี้หน่อย แล้วก็กดสองบ้างซูมบ้างแบบให้ความแบบแฟร์ๆแต่ยังชุดไทย
อันนี้ location แรก แต่ก็ห้ามลืมถ่ายรูปค่ะ ต้องถ่ายรูปไปด้วย เพราะว่าไม่งั้น
วันนี้มีกี่กล้อง วันนี้มีกี่กล้อง
วันนี้แค่สองเอ้ยมีสามนะเพราะมีดีใจด้วย
อ่า สามกล้อง
เออ เป็นแบบถ่ายรูปด้วย
สี่ค่ะ
คือห้ามลืม คือวิดีโอต้องได้ รูปต้องได้
รูปก็ต้องมี
location สองนะคะ เราก็จะพาพาไปเต้นที่เสาชิงช้า โหนโหนโหน
ใจเย็นนะ
เสาชิงช้าไม่ใช่ค่ะเต้นหน้าเสาชิงช้าก่อน แต่ว่าเราไม่เต้นเราก็จะแบบเออรออยู่นะคะ แล้วเราอาจจะไปไหว้พระเข้าวัดหน่อยแบบส่งเสริม
คนดีเลยทีนี้
คนดีอุ้ยชุดไทยขนาดนี้ส่งเสริมคนไทยให้แบบเอ้ยแต่งตัวเรียบร้อยเข้าวัดอะไรอย่างงี้
โอเค
ที่ location สามนะคะ location สี่เราอาจจะไปคาเฟ่กรุบกรุบอุ้ยมีอะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อแล้วก็เราห้ามลืมอุปกรณ์เรานะคะก็คือ
มีร่ม
กางร่มด้วยนะคะ
ร่มคนละ
แบบหมุนหมุนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆ
อ่า
Amazing Thailand ต้องเข้าเรา
อ่าทททมีงบไหมคะ พอจะแบ่งปันมาทางเราสองคนได้นะคะ
คือเขามีลิซ่าแล้วประเทศไทยก็ต้องมีเราอีกคน
มีพราวฟ้าแพตตี้ เราพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วการท่องเที่ยวไทย
ใช่เราเรารักประเทศไทยชอบเที่ยวประเทศไทย เราก็พูดไปเรื่อยนะ
อ่ะเจอเลยทุกคน
ค่ะ โอเคค่ะ
เหนื่อยมากคุณนะเมื่อเช้ายังเต้นได้อยู่เลยตอนนี้ลืมท่าและตื่นเต้น
เข้าเลย เออ เออ มองหน้ากันไป
สวยมากวันนี้แสงเป็นใจสุดๆ แล้วก็แบบเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้
ขอถามหน่อย ใช้ cushion เบอร์อะไร
เฮ้ยเบอร์ศูนย์
สวยอ่ะ มันผ่องเลยอ่ะ
ก็คือเห็นปะเม็ดเหงื่อซึมอ่ะ แต่หน้ายังให้ดู เห็นปะไม่ต้องแบบเติมเพิ่มด้วยระหว่างวัน เหงื่อออกก็ไม่หยาบไม่เยิ้ม
ดูจริงนะทุกคนดู
เฮ้ยมาไม่ได้ cushion พราวฟ้า
tie-in เฉย
ไม่ มันต้องมีตอนที่หยอด ยี่สิบ บาทแล้วแม่งจะหามาก
ยี่สิบทำบุญยี่สิบ
แล้วทำบุญแบบพร้อมกันด้วยนะ
แชร์เหรอ เออได้อันนี้ได้
ซื้อลอตเตอรี่ต่อ
ที่ plan ไว้เมื่อกี้ไปประมาณ สี่ โล ตอนนี้เราอาจจะต้องซอยละ
เหลือสอง
เหลือสองละ
เพราะอะไร
ใส่ชุดไทยใช้พลังเยอะมากทุกคน
เหนื่อยมากค่ะ
แต่ว่าสวยนะ ทุกคนถ้าใครเห็นคอนเทนต์ของพวกเราอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าเห็นไหมคะว่าทุ่มเทมาก
แล้วก็ใครที่รักพราวฟ้านะคะ ก็ รบกวนไหว้รับพิมแพตตี้ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังปั้น TikTok อยู่ อืมตอนนี้ follow น้อยเลยพิมแพตตี้ค่ะนะคะฝากด้วยนะคะ ตอนนี้วิวหลักร้อยอยู่ อยากจะเป็นวิวหลักแสนหลักล้านเหมือนเพื่อนบ้าง
เฮ้ย ไปถึงอยู่แล้ว ตอนนี้เรากำลังละลายพฤติกรรมเพื่อน จากแนวสวย glam มาเป็นสวยอยู่แต่ติดตลกบ้าง ใช่ปะล่ะ
ใช่ มันก็ต้องตลกบ้างเนาะ
นั่นแหละสีสันชีวิตรอชมค่ะ
จะเหนื่อยกันมากเลยแล้วตอนนี้
อ่ะ เป็นไง จบละวันนี้
ประมาณ สิบแปดคอนเทนต์ ล้อเล่นสนุกนะชอบ เดี๋ยวทำอีก
ไม่ต้องชวน
นักเรียนนะคะ
อ่ะชุดจีนตรุษจีน
เดี๋ยววันวาเลนไทน์อีกตรุษจีนอีกเข้าไม่พักอ่ะ ลูกค้าก็เข้าได้
อันนี้ <laughs> หวานหวานๆเราก็แต่งได้นะคะ
ค่ะหนูทำได้ทุกอย่างนะคะ เข้าได้นะคะกองทัพเดินด้วยท้องคนวันนี้ก็มาแวะร้าน ร้านมหาสมุทร ร้านหอสมุดทุกคนก็ใกล้ๆกับเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ร้านสวยนะ ตรงนู้นคือวัดอรุณเหรอ วัดอะไรอ่ะ เนี่ย นี่ นี่ข้างนอกเป็นอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปวนชั้นสองว่าเป็นยังไง เอ๊ะเปลี่ยนชุดแล้วนะนี่ สวยปะ
สวยมากครับ
ขอบคุณค่ะ ฉีดอีกค่ะ ฉีดอีก ไปนี่ชั้นสองทุกคนนี่บรรยากาศข้างบนเธอมันเป็นบาร์อย่างนี้ เป็น terrace นะคะ อูวิวดีมากข้างบน อ่ะ เจอนางแบบแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ถ่ายไวมาก
ถ่ายรูปเลย
อ่ะตาเราตาเรา
ธีมแบบ ดูดิ มุมนี้สวยมาก ไป
มาแล้วหมามีมาแล้วเล่นอะไรอยู่คะแฟลชการ์ดเหรอคะ นับเลขได้หรือยังคะเบบีนะ นับเลขได้แล้วเหรอคะ ใช่เหรอคะ ฮะสวัสดีพี่ๆก่อน วันนี้ยังไม่เห็นชาในคลิปเลยใช่ปะ นี่ number อะไร number nine ค่ะ nine นะคะ ไม่ใช่หก อันนี้เบอร์อะไรคะ baby ไหนให้กำลังใจหมามีหน่อยเร็วหมามีไปทำงานทั้งวันเลยมาเร็วให้กำลังใจหมามีเลยวันนี้นอนกับใคร วันนี้นอนกับหมามีหรือเปล่านอนกับหมามีหรือเปล่าคะทุ่มหนึ่งแล้ว baby ก็ตนอนทุ่มครึ่งใช่ไหม Say yeah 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 Bangkok City Bangkok City อ่ะ Bangkok City Bangkok City อ่ะไปเรา ไปล้างหน้านอนกันอุ้ยแต่หน้ามันยังสวยอยู่เลยเห็นป้าลูก cushion พราวฟ้า cushion พราวฟ้า โซจึ้ง cushion พราวฟ้า โซจึ้งจริงหูดูดีหน้ายังสวยจริงๆทุกคนหน้าไม่แคกไม่หยานี่ไปกินข้าวอะไรมาแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมคะ ใช่ หนึ่งวันเผด็จการมาก คือแน่นหนามากทุกคน กิฟแบบเยอะมาก คือสรุปแล้วอะพาว่าพาว เริ่มกลับมาทำคอนเทนต์แบบเนี้ยทุกคน happy ไหมเพราะว่ามันก็สนุกดีนะ เหมือนพาหายไปเลยแบบประมาณปีครึ่งอะที่แบบไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรอะทุกคนพอกลับมาแล้วก็แบบเริ่ม boost energy กันใหม่ปีนี้อะ ยังไงก็ฝาก support ด้วยนะคะ สนับสนุนด้วยนะคะ จะได้แบบมีกำลังใจนะคะ สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับพี่ๆแม่ๆเนาะ แล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถแบบคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคน เทรนด์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย มาบอกกันได้ว่าเอ้ยพาวทำอันนู้นสิทำอันนี้สิบางทีก็เราคิดไม่ทันไง แต่ว่าโลกมันหมุนไปเร็วมากเข้าใจปะเราตามแบบเด็กๆไม่ทัน เพราะเด็กๆเขาจะแบบ energy เขาเยอะอะใช่ไหมเด็กยุคเนี้ยคือแบบโตกันไวมากอะอืมแต่ว่าหลีกทางให้แม่หน่อยนิดนึงแม่จะเดิน แม่ของนาชานะคะ แม่จะ comeback และจะแบบ boost boost energy จะไม่อ่อมมีลูกแบบเป็นเพื่อนเล่นอะเออ อยากเห็นภาพนาชาแบบว่าพูดได้ แล้วก็มาเล่นกับแม่เดินได้ แล้วก็แต่งตัวกับแม่คงจะเป็นอะไรที่น่ารักนะทุกคน แต่นาชาคือตอนเนี้ยผมอะยังไม่ขึ้นเลยขึ้นมาอยู่นิดเดียวมากโกนผมไฟนี่ผ่านมาประมาณห้าหกเดือนแล้วอะโกนมาหกเดือนคือน้องผมขึ้นแค่นั้น ไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะ สรุปที่โกนผมไฟอะโอ้ยเบาหัวมาก เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนกินข้าวที่ร้านอาหารเลยเพราะว่าหิวเกินนะคะ เวลาหิวแล้ว จะลืมทำอะไรทุกอย่างทุกคนเลยเลยละเดี๋ยวไป ล้างหน้าอาบน้ำกันค่ะ เราพร้อมจะนอนหรือยัง ง่วงแล้วแก โอ้โอ้โอ้ง่วงนอนแล้วก็ ง่วงนอนแล้วก็ โอเค ถ้าอย่างนั้น Good night bye bye พี่ๆค่ะ เออใช่ค่ะ ยิ้มโชว์ก่อน ยิ้มโชว์ก่อน ยิ้มโชว์ก่อนเร็ว ยิ้มโชว์ก่อนเร็วเร็วเร็ว baby
ง่วงค่ะง่วงค่ะ bye ค่ะ bye ค่ะ bye ค่ะ ไปแล้วค่ะ